คดีผู้บริโภคคืออะไร คดีผู้บริโภคก็คือคดีที่เป็นคดีระหว่าง ผู้บริโภคคือประชาชนคนทั่วไปกับผู้ประกอบกิจการ เช่นเรากับบริษัทเอกชน ทางเรากับผู้รับเหมาก่อสร้าง หรือคนทั่วไปกับบริษัทที่ขายรถยนต์เป็นต้นครับ ในกรณีคดีผู้บริโภคครับ หลักการพิจารณาคดีก็จะเป็นระบบ วิธีการพิจารณาโดยระบบไต่สวน คือศาลจะเป็นผู้ค้นคว้าหาความจริง ทั้งฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลย นะครับ ทั้งผู้บริโภคไม่ต้องเสียค่าขึ้นศาลค่านำหมายนะครับ ทั้งยังสามารถเรียกร้องค่าเสียหายในเชิงลงโทษ จากการกระทำผิดของผู้ประกอบการได้อีกครับ ดังนั้นหากเป็นคดีผู้บริโภค ผู้บริโภคก็จะสถานะสูงขึ้น ไม่ใช่สถานะเท่ากันกับผู้ประกอบกิจการ ทั้งกระบวนการก็ยังเข้าข้างผู้บริโภค ซึ่งโดยหลักวิธีการไต่สวนศาลก็จะให้ความสำคัญผู้บริโภค เนื่องจากเป็นประชาชนคนทั่วไป อาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้ประกอบกิจการได้ครับ